สวัสดีพี่น้องที่จากแม่สายนะครับในเช้าวันนี้เรา มาเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้านะครับให้พระคำของพระเจ้าที่จะ นำเราแล้วก็ ให้เราได้ใคร่ครวญให้เราได้ตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะมีชีวิตตลอดทั้งวันนี้ในการที่เราจะมีสันติสุขและก็เราจะได้รับพระพรและเราก็จะเป็นพระพรต่อพี่น้อง คนที่ไม่เชื่อและคนที่เชื่อต่อไป เช้านี้อยากจะใช้พระคัมภีร์2ข้อมาหนุนใจพี่น้องแล้วก็มาให้พี่น้องได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6สุภาษิตบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6นะครับบอกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น พี่น้องครับ เราเคยคิดไหมครับว่าโรคโควิดนี้เป็นโรคที่ ยาวนานที่สุด ถ้าเป็นรุ่นผมนะครับ ตั้งแต่ผมเกิดจนถึงอายุ26ไม่เคย ที่จำความได้นะครับ ที่เคย มีโรคระบาดหรือว่ามีโรคติดต่อเนี่ย ไม่ได้นานเท่ากับโควิด 19 เป็นโรคติดต่อหรือว่าโรคระบาดที่กินเวลานานมาก นะอันนี้เดือน11เดือน12แล้วนะครับ เดือน12แล้วแล้วก็ จะครบ1ปีในเดือนหน้า โรคนี้ เป็นโรคที่ระบาดนานมากเกือบจะครบ1ปี นะ เท่าที่ผมจำได้ นะโควิดนี่เป็นโรคระบาดที่ยาวนานแล้วก็รุนแรงมาก นะในฝั่งยุโรปนะครับมีประเทศหลายประเทศที่ติดเชื้อวันละเป็นแสนคน แล้วก็เสียชีวิตวันละเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี นะ โรคโควิดนี้สอนอะไรให้กับเรา โรคโควิดทำให้เราได้เข้าใจ ชีวิตและก็เข้าใจ พระเจ้ามากขึ้น โควิดทำให้เรารู้ว่าเราวางใจอะไรไม่ได้สักอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา เราวางใจอะไรไม่ได้ที่อยู่บนโลกใบนี้เลย เพราะว่า อ่อนแอมากนะ สิ่งเหล่านี้มันอ่อนแอมากเพียงแค่ มีบางอย่างเกิดขึ้นปุ๊บ มนุษย์ วุ่นวายนะครับหลายประเทศ วุ่นวายแล้วก็มนุษย์มีชีวิตที่ ไม่สบาย นะนี่เป็นสิ่งที่เราได้เข้าใจว่า เราไม่สามารถที่จะวางใจอะไรได้เลยในบนโลกใบนี้ เหมือนกับที่พระเจ้ากำลังจะบอกเราบอกว่า จงวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า หรือ จงวางใจในองค์ผู้เป็นเจ้าอย่างหมดใจ พระเจ้าบอกชัดเจนแล้วว่าให้เราวางใจในพระเจ้า จงก็คือคำสั่ง เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถที่จะพึ่งพาอะไรได้ ที่มันเป็นสิ่งที่ของที่ชั่วคราวบนโลกใบนี้ มีเพียงแต่พระเจ้าที่เราจะพึ่งพาได้และวางใจในพระองค์ เราวางใจในพระเจ้าเราจะไม่เสียใจเราจะไม่ผิดหวัง นะครับและพระองค์บอกว่าให้เรา อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองหรืออย่าพึ่งความเข้าใจของตนเอง นะในฉบับอมตะธรรมบอกว่าอย่าพึ่งความเข้าใจของตนเอง หมายความว่าการเข้าใจของมนุษย์ เรา ไม่สามารถที่จะพึ่งพาความเข้าใจของมนุษย์ได้เราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราต้องพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า หลายอย่างที่เราบอกว่าเราเข้าใจ หลายอย่างที่มนุษย์บอกว่าเข้าใจแล้ว ไขคำตอบได้แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรแบบนี้ นะสติปัญญาของมนุษย์มีข้อจำกัด นะความเข้าใจของมนุษย์บางอย่างก็ไม่ตรงกันนะก็จะมีข้อที่เถียงกันว่า เรื่องนี้เข้าใจแบบนี้อันนี้เกิดขึ้นมาแบบนี้นะ ความเข้าใจของมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้ มีแต่พระเจ้ามีแต่สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า แล้วก็พระคำของพระเจ้า นะให้พระคำของพระเจ้านั้นที่จะเป็นคำตอบให้กับเราในทุกๆเรื่องเพราะว่าพระคัมภีร์ที่เราอ่านนะครับก็จะมีแนวทางการใช้ชีวิตทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมการใช้ชีวิตเรื่องคู่สมรสเรื่องลูกเรื่องครอบครัว เรื่อง สิ่งของเรื่องการจัดการเงินโอทุกอย่างนะครับ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะเข้าใจ นะให้เราพึ่งพาพระเจ้าเข้าใจ ตามคำสอนที่มาจากพระเจ้า นะและข้อที่6บอกว่า จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าฉบับอมตะธรรมบอกว่าจงยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทางของเจ้า ให้พระองค์นั้น นำเรา ถ้าพระเจ้าจะนำเราไปทางไหนเราก็ต้องยอมรับในการทรงนำที่มาจากพระเจ้า และเราจะพบว่าเส้นทางที่เราเดินนั้นเราอาจจะรู้สึกอึดอัดเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันรู้สึกกดดันมันรู้สึกไม่สบายตัวไม่มีความอะไรเงี้ยนะครับแต่วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าอ๋อทำไมพระเจ้าให้เราเดินเส้นทางนี้ นะครับแล้วต่อมาบอกว่าแล้วพระองค์จะทรงกระทำทางของเจ้าให้ราบรื่นหรือว่า อีกแปลนึงก็คือว่าแล้วพระองค์จะทรงชี้ทางให้ นะครับถ้าเรายอมรับพระองค์ในทุกวิถีทาง ของเราเนี่ยให้พระเจ้า บอกว่าพระเจ้านำผมเลย พระเจ้าจะนำยังไงเราก็จะเชื่อฟังพระองค์นะพระเจ้าในข้อที่6นะครับไปอย่างนึงบอกว่าแล้วพระองค์จะทรงชี้ทางให้เราเห็น เมื่อเรายอมให้พระองค์นำเรา เราจะ รับรู้ว่าพระเจ้าจะชี้ให้เราเห็นว่านี่แหละเราต้องเดินเส้นทางนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องใน2ข้อนี้ นะ วางใจในพระเจ้า อย่าพึ่งพา ความเข้าใจของตนเอง และยอมรับพระองค์ในทุกทาง สุดท้ายพระเจ้าจะทรงชี้ทางและแนะนำเราว่าเราควรจะดำเนินชีวิต แบบไหนแล้วก็เส้นทางไหนที่เราควรจะเดิน นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับด้วย สุภาษิตบทที่3ข้อที่5ถึงข้อที่6ให้เรา ฝึกที่จะทำตามพระคำของพระเจ้าแล้วให้เรารอคอยว่า พระเจ้าจะนำเราจริงหรือไม่ถ้าเราได้วางใจในพระเจ้าและพึ่งพาพระองค์นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและก็หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับให้เรา มีชีวิตที่เต็มไปด้วย สติปัญญาในการป้องกันตัวเอง นะครับในช่วงโควิดนี้ให้เราระมัดระวังตัวเองอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทให้เราป้องกันตัวเองแล้วก็ให้เรามีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง แก่คนอื่นแล้วก็เป็นพระพรแก่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าและเป็นแสงสว่างให้กับคนอีกมากมายนะครับขอพระเจ้าอวยพรการงานของพี่น้องทุกๆท่านนะครับแล้วก็อวยพร ทุกๆคนที่กำลังเจ็บป่วยหรือว่ากำลังรับการรักษาอยู่ขอพระเจ้าที่จะแตะต้องแล้วก็รักษานะครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดที่จะ ใช้พระคำของพระเจ้าใน2ข้อนี้ที่สอนเราและสั่งเราให้เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเราให้เราวางใจในพระองค์อย่าวางใจในเศรษฐกิจหรือว่าอย่าวางใจในการเงินสุขภาพร่างกายของเราให้เราวางใจในพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถที่จะยึดแล้วก็ ยึดที่จะ มีชีวิตตามพระองค์ได้ขอพระเจ้าที่จะเมตตาให้เราทั้งหลายนั้นที่จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทางที่เราเดินให้พระเจ้านำเราและพระองค์จะทรงชี้แนะแล้วก็สอนเราในทางที่เราควรจะเดินไปขอพระเจ้าเมตตา ช่วงนี้ พี่น้องทุกคนที่กำลัง อยู่ในจังหวัดที่เสี่ยงต่อโควิดแล้วก็อำเภอที่เสี่ยงต่อโควิดแล้วก็ ที่อยู่ที่เราติดกับชายแดนที่มีหลายคนที่กำลังข้ามมาที่เราไม่รู้ขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องเราทุกๆคนที่พี่น้องเราทุกคนจะ มีความระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองที่ดี นะตามการควบคุมโรคให้เราสวมหน้ากากให้เราล้างมือแล้วก็ให้เราที่จะ ให้ความสำคัญในการที่เราจะลงชื่อในการที่เราไปซื้อของที่ไหนหรือว่าเข้าออกที่ไหนนั้นให้เรา ทำตามกฎระเบียบเพื่อประโยชน์ต่อสังคมขอพระเจ้าเมตตาและปกป้องพี่น้องที่กำลัง เผชิญกับวิกฤตครั้งนี้ให้พระเจ้าอวยพรแล้วก็เสริมกำลังในการเงินที่จะเพียงพอในค่าใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ขอพระเจ้าระลึกถึงพี่น้องที่กำลังเจ็บป่วยแล้วก็รักษาอยู่ขอพระเจ้าแตะต้องแล้วก็ใช้ คุณหมอที่จะรักษาแล้วก็ใช้ ความรักของพระเจ้าใช้ฤทธิ์เดชของพระเจ้าในการที่จะรักษาการเจ็บไข้ได้ป่วยของเราขอพระเจ้าที่จะเมตตาและอวยพรตลอดทั้งวันนี้ให้พี่น้องทุกคนที่จะเติบโตด้วยกันแล้วก็วางใจในพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ให้เราจะเห็นถึง พระพรที่พระเจ้าจะอวยพรเราขอพระเจ้าเมตตาเราจึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรที่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ